ช่วง Gadget of the Week สนับสนุนโดยฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัชแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต คุณผู้ชมคะเนื่องจากว่า Sueching ไม่ได้วิ่งออกกำลังกายเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นคงจะไม่มีใครที่จะเหมาะสมในการรีวิว gadget ชิ้นนี้มากกว่านักวิ่งแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับคุณตานภาพลวัฒนวงศ์อาชีพหลักโปรดิวเซอร์อาชีพรองก็คือการเป็นนักวิ่งออกกำลังกายใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ Sueching ครับ
คุณตาเคยได้ทดลองใช้นะคะ Garmin Forerunner หกสองศูนย์ ตัวนี้แล้ว ใช้ในการวิ่งจริงๆมาระยะหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยมีประสบการณ์ที่จะมาแชร์ให้ดูว่าพอใช้ gadget ตัวนี้สวมเป็นนาฬิกาข้อมือวิ่งไปด้วย แล้วใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง เรามาเริ่มจากดีไซน์ก่อนดีไหมคะ คุณตาลองเห็นดีไซน์ของนาฬิกาเรือนนี้แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ฮะ คือเท่าที่เห็นตัวดีไซน์ของนาฬิกาตัว Garmin Forerunner หกสองศูนย์ นะฮะ Sueching จริงๆจะบอกว่ามันมันคือนาฬิกาจับเวลาปกติทั่วไปซึ่งเราเห็นได้ในท้องตลาดอยู่แล้ว
ค่ะ อ่า
ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าคนที่ชอบเนี่ยชอบสไตล์แบบไหน
อ่าฮะ
ถ้าคนที่ชอบแบบเฮ้ยความฟู่ฟ้า
อืม อ่าฮะ
จุกจิกหน่อยก็อาจจะถูกใจกับเจ้าตัวนี้แต่ถ้าบางคนที่อาจจะมีความเป็นมินิมอลในตัวหน่อยอาจจะอุ๊ยมันอาจจะเยอะไปหรือเปล่า
อ่า ฉูดฉาดฟู่ฟ้าเกินไปสายมันก็ทำมาจากยางใช่ไหมคะ
ใช่ สายที่จะเป็นซิลิโคนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็ตัวนี้ก็ก็ถือว่าโอเคอยู่ไม่เวลาที่เราวิ่งแล้วเนี่ยเหงื่อเหงื่ออะไรกันก็ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ค่ะ อืม ค่ะแล้วขนาดน้ำหนักหรือว่าดีไซน์การออกแบบเนี่ยคุณตาลองสวมดูแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ สวมแล้วผมวิ่งระยะทางประมาณ สิบสอง เกือบ สิบสอง โลเศษนะฮะ
ค่ะ
มันไม่หนัก Sueching
อืม
คือตอนแรกเราคิดว่าดีไซน์เนี่ย คือพอเราเห็นแกะมาจากกล่องปั๊บเนี่ยเรารู้สึกว่า
มันต้องหนักแน่ๆ
มันต้องหนักแน่ๆใช่ แต่เมื่อเมื่อใส่จริงๆแล้วมันมันไม่ได้หนักเลยฮะ
อา
มันมันเบากว่านาฬิกาปกติซะด้วยซ้ำไป
ค่ะ อืมแล้วการเป็นนักวิ่งเนี่ยค่ะคือในความรู้สึก Sueching เนี่ยมีความรู้สึกว่าวันไหนที่เราขยันอะเราก็ใส่รองเท้าผ้าใบออกไปวิ่งไปเรื่อยๆได้ทำไมการวิ่งออกกำลังกายต้องมี
อ่า
gadget แบบนี้มาช่วยมันมันทำอะไรได้บ้างคะ
คือผมมองว่าการวิ่งออกกำลังกายเหตุที่มันจำเป็นต้องมีแกดเจิตพวกนี้มาช่วยเนี่ยผมว่ามันมองได้ สองสาม ประเด็นใหญ่ๆนะฮะอันแรกก็คือหนึ่งก็คือเพื่อสร้าง
อือฮึ
ความรู้สึกกระตุ้น
อ่า
ให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถอยากที่จะกระตุ้นตัวเองออกไปวิ่งในสนามจริงๆ เพราะไอ้ตัว
อืม
gadget ตัวนี้มันจะทำหน้าที่ในการคอยบอกคอยเตือน ว่าตอนนี้เราวิ่งไปเร็วเท่าไหร่ วิ่งช้าหรือยังเหนื่อยเพราะเหนื่อยมากเกินไปไหม หรือว่าเราต้องแบ่งสรรปันส่วนยังไงบ้าง
อืม
อันนี้คือในแง่ของแบบการกระตุ้นตัวเอง สองมันก็เป็นการฝึกตัวเองเพื่อที่จะพัฒนาขีดความสามารถของตัวเองนั่นหมายความว่า
อือหือ
gadget พวกนี้เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันบางอย่าง ซึ่งบอกซึ่งช่วย train เราเราได้ครับเหมือนเป็นเหมือนเป็นครูฝึกส่วนตัวเรานั่นเองว่า
อืม
ถ้าเราจะตั้งเป้าว่าเราจะวิ่งระยะทางเท่านี้เท่านี้มันต้องฝึกเท่าไหร่
ค่ะ
ซึ่ง gadget พวกนี้มันจะช่วยเราในแง่นี้ได้
อ๋อ คือถ้าเป็นนักวิ่งธรรมดาที่แบบไม่ได้อะไรมาก แค่จะบอกว่าวิ่งธรรมดาลันลาไปก็อาจจะไม่จำเป็น
ใช่
แต่ถ้าต้องการเอาจริงเอาจังวิ่งอย่างถูกวิธีก็ต้องมี
ใช่
gadget แบบนี้คอยช่วย
ถูกต้อง
คุณตาใช้งานยังไงกับมันบ้างคะ ใช้ฟีเจอร์อะไรของมันบ้าง
เอ่อฟีเจอร์หลักๆที่ผมใช้ในตัวนาฬิกาวิ่งอันนี้ฮะก็จะอยู่ที่โหมดพื้นฐานของมันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ
อืม อือหือ
ซึ่งโหมดพื้นฐานของมันที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยก็คืออย่างเช่นเรื่องของการอ่า tracking ว่าตอนนี้เราวิ่งไปที่จุดไหนบ้างเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นมีเป็นเป็นอ่าเป็นนาฬิกาที่เป็นพวก GPS เข้ามาอยู่เกี่ยวด้วยนะครับแล้วก็อ่าบอกว่าเร็วเท่าไหร่วิ่งถึงตรงไหนเรา burn แคลอรี่เท่าไหร่
อา ค่ะ คือหมายถึงว่าสามารถ track ได้ว่าเราวิ่งอยู่ตรงไหน
ใช่
สถานที่ไหนของประเทศ
ใช่ครับ
ค่ะ
คือตัวนี้เนี่ยพอวิ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะอัปโหลดข้อมูลการวิ่งของเราเนี่ยขึ้นไปในเว็บไซต์ในกะในเว็บไซต์ของมันก็คือว่า
อา
garmin connect
อือฮึ
dot com นะฮะก็คือสามารถอัปโหลดข้อมูลขึ้นไปได้ ซึ่งข้อมูลที่เราวิ่งเสร็จแล้วเราอัปโหลดขึ้นไปในเว็บเนี่ยมันก็จะแสดงผลออกมาเป็นข้อมูล
อืม
detail มากเลยฮะ เช่น
ค่ะ
จุดที่เราวิ่งในแผนที่คือจุดตรงไหนบ้าง
อืม
ระยะทางความเหนื่อยความเร็วต่อกิโลเมตรที่ หนึ่ง เราวิ่งไปเท่าไหร่กราฟมันจะบอกเลยฮะซึ่งเวลาที่เราดูกราฟของเราในการวิเคราะห์จะเห็นตัวเองเลยว่าเฮ้ยช่วงนี้เราวิ่งเร็วเกินไป
ค่ะ
ช่วงนี้เราวิ่งช้าเกินไป
อืม
สิบ กิโลเมตรแรกเนี่ยในใน สิบ กิโลเมตร ห้า กิโลเมตรเราวิ่งเราวิ่งเร็วมากจนทำให้
ค่ะ
ห้า กิโลเมตรหลังเราเหนื่อยเกินไป เพราะฉะนั้น
มันต้องรู้กันขนาดนั้นเลยนะคะ
ใช่ Sueching เพราะเวลาอย่างที่บอกเมื่อเมื่อสักครู่นี้ครับว่าว่าการวิ่งเนี่ยเราต้องเราต้องมีการฝึกตัวเองก่อน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นนักวิ่งที่แบบว่าวิ่งไปเพลินๆเฉยๆไม่ได้ซีเรียสอะไรเนี่ย
เออ
เมื่อเวลาคุณไปวิ่งลงสนามจริงๆแล้วเนี่ยคุณอาจจะลืมไปว่าเฮ้ยฉันวิ่งใส่ speed เต็มที่เลยนะ
อ๋อมันจัดการแบบว่าการใช้พลังงานของตัวเองไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ นักวิ่งนักวิ่งนักวิ่งหน้าใหม่หลายๆคนรวมถึงนักวิ่งที่ที่อาจจะไม่ได้ใช้
อืม
gadget พวกนี้ฮะถ้าไม่ได้ซ้อมมากจนเพียงพอหรือว่าถ้าภาษานักวิ่งของเราคือว่าถ้าซ้อมไม่ถึงเนี่ย
ค่ะ เออ
เรามักจะลืมไปว่าเราใช้พลังงานหรือว่าเราวิ่งไปเร็วเท่าไหร่
มันต้องมีการเฉลี่ย ๆ เพื่อให้เราวิ่งไปถึงจุดหมายได้ไม่ใช่ว่าใส่เต็มตั้งแต่แรก
ใช่ การวิ่ง ใช่การวิ่งมันก็เหมือนการวางแผนแบบหนึ่งอะฮะใน สิบกิโลเมตรเนี่ยเราจะวิ่ง
ค่ะ
สอง กิโลเมตรแรกเราควรจะวิ่งที่ความเร็วในการวิ่งต่อก
อือิฮึ
โลเมตรเท่าไหร่
อ
จากนั้นกิโลืเมตรที่สองถึงหก
ม
เราควรจะวิ่งเท่าไหร่ และ
ค่ะ
ช่วง แปด ช่วงอ๋อช่วง หกถึงสิบ เราควรจะวิ่งเท่าไหร่ เพื่อให้เราสามารถที่จะคำนวณได้เหมือนเหมือน Sueching ตั้งเป้าว่า สิบ กิโลเมตร Sueching อาจจะวิ่งสักโอเคชั่วโมง
อา
สิบ บริหารจัดการชั่วโมงชั่วโมง
อือฮึ
สิบ นาทีภายใน
นั้นอย่างไร
สิบ กิโลเมตรอย่างไร ให้เราไม่เหนื่อยแล้วก็แล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บหลังจากการวิ่งเสร็จแล้ว
อืม แล้วอันนี้นะคะ พอหลังจากที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่าวิ่งเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยสามารถต่อเข้าไปบนเว็บไซต์ แล้วก็ไปดูได้ว่าสถานที่ที่เราวิ่งไปแล้วเนี่ยเราวิ่งไปที่ไหนบ้างดิฉันคิดประโยชน์ออกอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ใช่ ใช่
เอาให้แฟนใส่ค่ะ ไปวิ่งเลย แล้วกลับมามาดูว่าไปวิ่งจริงตรงตามที่บอกหรือเปล่า
แต่แฟนคุณแต่แฟนคุณอาจจะให้คนอื่นเอาไปวิ่งแทนก็ได้นะ
ถ้าพยายามขนาดนั้นก็เชิญเถอะค่ะ <laughs> เอากลับมาดูอันนี้ต่อค่ะคุณตาม
อ่ะ
มีฟีเจอร์อะไรอีกบ้างไหมคะที่น่าสนใจ มีแคลอรี่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นเราเริ่มจากเข้ามาที่ตัวโหมดปกติก่อนนะครับ จากนั้นเราเข้าไปที่กดที่ด้านด้านตรงกลางขวา
อ่าฮะ
นะฮะ แล้วก็เลือกที่ history นะครับ
อ่าไปดูประวัติของการวิ่งนะคะ
ใช่ครับ กดเข้าไปที่ activity หน้านี้มันจะบอกเราว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราวิ่งไปทั้งหมด
อืม
สิบเอ็ดจุดแปดสาม ในวันนั้นนะฮะ ใช้เวลาไปชั่วโมงกับอีก ยี่สิบห้า นาทีนะครับ
อือหือ
แล้วก็ความเร็วเฉลี่ยในการวิ่งต่อชั่วโมงอยู่ที่
อืม
เจ็ดจุดหนึ่งห้า นาทีต่อกิโลเมตร
อืม
อ่าเมื่อเรากดซ้ำเข้าไปที่ตัวหน้าจอนี้ครับ
ค่ะ
มันจะมี detail บอกอีกว่า นี่สำคัญ Sueching ว่าตัวแคลอรี่ที่เรา burn ไปทั้งหมดเท่าไหร่ เก้าร้อย
สำคัญนี่คือบอกกับดิฉันใช่ไหมคะ นี่สำคัญนะ
ใช่
ดูซะ
เก้าร้อยยี่สิบเก้า แคลอรี่
ค่ะอืม
อะไรเงี้ยครับ ความเร็วเท่าไหร่ แล้วก็ตัว
วิ่งไปตั้งขนาดนั้นเผาไปแค่ เก้าร้อย กว่าแคลอรี่เองเหรอคะ
ใช่ครับ Sueching
มันจะคอยเตือนเราด้วยใช่ไหมคะว่าเราวิ่งไป หนึ่ง กิโลเมตรแล้ว สองกิโลเมตรแล้ว
ใช่ครับ คือตัวนี้มันมี detail รุ่นนี้ฮะ
ค่ะ
Garmin Forerunner หกสองศูนย์ มันมี detail ให้กับนักวิ่งได้เลือกอย่างฮะ Sueching ว่า
อืม
จะให้มันนับรอบที่เท่าไหร่ หนึ่งกิโลเมตร
ค่ะ
สอง กิโลเมตร สาม กิโลเมตร ซึ่งไอ้ตรงการนับรอบเนี่ยมันอยู่ที่การปรับของตัวผู้ใช้เอง
อืม
ซึ่ง Sueching สามารถปรับได้ อย่างในกรณีนี้นะผมเลือกปรับให้เป็นนับรอบที่ หนึ่ง กิโลเมตร
ค่ะ
ครับ
สมมุติว่าถ้า Sueching อยากจะโกงนิดนึงเนี่ยด้วยการแบบไม่วิ่งแต่จะขี่จักรยานแทน จะรู้ไหมคะว่าเรากำลังขี่จักรขี่จักรยานอยู่หรือไม่ได้กำลังวิ่งจริง
ตัวนาฬิกาเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นการจับแบบ GPS เพราะฉะนั้นเนี่ยถึง
ๆค่ะ
Sueching วิ่งเนี่ยฮะเอ้ยโทษถึง Sueching จะปั่นจักรยานเนี่ยมันก็บอก
อ่า
Sueching ได้แค่ว่า Sueching ปั่นไปที่ไหน แล้วก็ใช้ความเร็วในการปั่นเท่าไหร่
<laughs>
แต่
ค่ะ อย่างอื่นมันก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้จะทำไปทำไมใช่ไหมคะ
ต่อรอบมันบอกไม่ได้ใช่ มันบอกไม่ได้ คือต่อให้ Sueching โกงว่าอ้าวิ่ง แต่มันคงตลกมากแล้วที่จะมีมนุษย์คนหนึ่งวิ่ง สิบ กิโลด้วยความเร็วเฉลี่ย สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ดิฉันเป็นคนพิเศษไงคะ
ผมว่ามันมันจะประหลาดมาก
อ่า โอเค ทีนี้กลับมาที่นี่ เอ่อ Sueching รู้บอกว่ามันจะมีการแยกกันซื้อใช่ไหมคะ ว่าการซื้อนาฬิกาเดี่ยวๆกับการซื้ออุปกรณ์เสริม
ใช่
อุปกรณ์เสริมที่ว่าของเขาเนี่ยก็คือเป็นวัดอัตราการเต้นของหัวใจ มันเอาไว้ทำอะไรได้บ้างคะ
ถูกต้อง คือตัวจริงๆตัวอุปกรณ์เสริมของตัว Garmin ตัวนี้ฮะนอกจากที่จะวัดอัตราการเต้นของหัวใจแล้วเนี่ย
อืม
มันคือตัวที่เป็นโค้ชอย่างที่เคยบอก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวนี้พอมันวัดอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยคำนวณความสัมพันธ์ทุกอย่างแล้วเนี่ยมันจะบอกได้ว่าตอนนี้คุณต้องวิ่งเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าตัว Garmin ตัวนี้ฮะฟังก์ชันอีกอันนึงคือว่านอกจากที่มันจะเป็นแค่นาฬิกาบอกว่าเราวิ่งเร็วเท่าไหร่
อืม ค่ะ
วิ่งไปถึงไหนอะไรแล้วเนี่ย
อืม
มันจะเป็นโค้ชเพื่อช่วยฝึกการวิ่งของเราด้วยในอีกทางหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันที่ช่วยฝึกอย่างเช่น
ค่ะ
Sprint Slow ต้องทำยังไง มันจะช่วยเตือนเรา
ซึ่งเดี๋ยวนะคะ มันจะเป็นรูปแบบของการคาดไว้ที่หน้าอกใช่ไหมคะ จะเป็นเหมือนเป็นสายที่เราสะพายคาดขวางเอาไว้บนหน้าอก
ใช่ครับ
แล้วมันก็จะคอยวัดอัตราการเต้นของหัวใจเรา
ใช่ ใช่ถูกต้องแล้วมันก็จะส่งสัญญาณไปที่นาฬิกา
โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เวลาอย่างเช่นสมมติเรากำลังจะฟิกเราเรากำลังจะฝึกวิ่ง sprint ถูกไหมฮะจังหวะการฝึกวิ่ง
อา
sprint มันคืออะไรมันคือเร็วกลางช้าช้าเร็วเร็วอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะคอยเตือนว่าเร็วคุณต้องวิ่งเร็วแล้วเร็วคุณต้องวิ่งเท่าไหร่
อือฮึ อ๋อคือแบบคอยเตือนเรื่อยๆว่าตอนนี้เร็ว ตอนนี้ผ่อน ตอนนี้แบบโอเค
ใช่ถูกต้อง มันจะคอยเตือนแบบนั้น ซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งนั่นคือการฝึกแบบหนึ่งมันคือการฝึกแบบกับที่กับที่นักกีฬาอาชีพเขาใช้กัน
อืม โอเค
มันคือการจำลองแบบนั้นมาที่ตัวเรา
แทนที่จะต้องมีโค้ชที่คอยตะโกนใส่เราตลอดเวลาว่า อ้าว เร่งฝีเท้าอย่างนั้นอย่างนี้
ใช่
อันนี้คือจะเป็นโค้ชที่เราเสียเงินครั้งเดียว
ถูกต้อง
แล้วก็สามารถอยู่กับเราไปได้นานๆ
ใช่ครับ
วิ่งไปกับเราทุกที่นะคะ
ใช่
ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องซื้อแยกต่างหาก
ถูกต้องฮะ
คุณตาแนะนำไหมคะว่าถ้าใครต้องการจะซื้อเนี่ยควรซื้ออุปกรณ์เสริมชิ้นนี้แยกด้วยไหม
คือผมมองได้สองประเด็นนะฮะ อันแรกเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นนักวิ่งที่เอ่อมีระยะวิ่งเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ
สามสิบห้าถึงห้าสิบ กิโลต่อสัปดาห์
อืม
กับคุณที่เป็นกับคุณที่เป็นคนที่เอ่อวิ่งระยะทางเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสักเอ่อหกสิบถึงร้อยกิโลต่อต่อสัปดาห์เนี่ย
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดคุณเป็นคนกลุ่มแรกอ่ะผมคิดว่าฟังก์ชันแบบที่เราไม่ต้องซื้ออะไรเลย มันก็พอ
ก็คือมาแบบเพียวๆเป็นนาฬิกาเรือนเดียว
มาแบบเพียวๆแกะจากกล่องเป็นอย่างเงี้ยฮะมันก็
อ่า
มันก็โอเคอยู่
ค่ะ
มันก็มันก็พอที่จะ support ความต้องการของการเป็นนักวิ่งแบบคุณได้
อืม
ช่วยคอยเตือนคอยบอก
อย่างน้อยก็ยังดีกว่าวิ่งไปคนเดียวเนาะถ้ามีเงินทุนที่จะลง
แล้วก็ อ่าแล้วก็
หมื่นสามพันห้าร้อย
ใช่
บาทเนี่ย
แล้วก็ช่วยแล้วก็อย่างน้อยมันก็ช่วยแสดงผลในในตอนสุดท้ายของการวิ่งว่าผลสรุปของการวิ่งวันนี้มันมันได้อย่างเป้าอย่างที่เราต้องการไหม
ค่ะ
ถ้าคุณเป็นคนที่วิ่งมากกว่านั้น
อืม
มันก็จำเป็นที่ต้องซื้อเพราะมันจะช่วยเตือนคุณช่วยฝึกแล้วก็ช่วยพัฒนาขีดความสามารถในการวิ่งของคุณได้
อือหือ คุณตาใช้งานตัวนี้ในการวิ่งมาอย่างสมบุกสมบันวิ่งแถวแถวออฟฟิศวิ่งไปแบบในงานมาราธอนที่บอกว่าไปเมื่อสักครู่เนี่ย คุณตาคิดว่าถ้ามาเข้าในรูปแบบของการให้คะแนน gadget ในรายการ Cool Tech แล้วอยากจะให้มันกี่
ฮะ
love ดีคะ
ถ้าเกิดคุณเป็นนักวิ่งอย่างที่บอกครับจะกลุ่มหนึ่งหรือกลุ่มสองเนี่ย
อืม
ไอ้เรือนนี้มันตอบโจทย์ทั้งหมดเลย
ค่ะ
แต่ถ้าคุณเป็นนักวิ่งในกลุ่มแรกผมว่าเรือนนี้มันอาจจะแพงไปหรือเปล่าถ้าเราตั้งคำถามเรื่องของราคากับฟังก์ชันแล้วก็ประสิทธิภาพ
อืม ค่ะ เพราะว่าราคาของเครื่องอย่างเดียวนี่คือ หมื่นสามพันห้าร้อย บาท ถ้าเป็นราคาที่มาพร้อมกับสายรัด เอ่อ วัดอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยก็
ถูก
หมื่นห้าพัน บาทก็ไม่ใช่น้อยๆอยู่
ใช่เพราะส่วนต่างตรงนี้มันมีผลต่อการตัดสินใจพอสมควรเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณเป็นนักวิ่งกลุ่มแรกผมว่าคุณอาจจะ love มันแค่สาม love แต่ถ้าเกิดคุณเป็นนักวิ่งกลุ่มหลังที่วิ่งอย่างแบบสมบุกสมบันต้องการพัฒนาขีดความสามารถผมว่าอันนี้มันควรจะมากกว่าห้า
อืม
love ซะด้วยซ้ำเพราะมันคุ้มเกินคุ้มจริง
โอ้โห ดิฉันมีให้แค่ห้า love จริงๆอะค่ะ เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะคะ
ๆมันดีจริง
คุณตาคะ สำหรับคนที่เป็นนักวิ่งอย่างคุณตาแล้วเนี่ย นักวิ่งประเภทที่สองแล้วให้คะแนน Garmin Forerunner 620 ตัวนี้กี่ love คะ
ๆเอาไปเลยห้า love
เอาอย่างนี้ด้วยค่ะ ให้ไปห้า
ห้า love
love นะคะ